พี่มิ่งทำอะไรคะนี่
อ๋อพี่มิ่งล้างรถค่ะน้องแตงโม สนใจล้างไหมคะ สนใจล้างไหมคะน้องโม
เออไม่สนใจเท่าไหร่อ๋อสนใจค่ะ
โอ๊ยทำไมอ่ะ
<laughs>
ต้องมาเป็นลูกมือมิ่งนะ เข้าใจไหม
ว่า ទៅទីព្រៃអញពីរយមកអស់
ไหนโมพี่พี่พาขี่คอขึ้นไป ไปเช็คขบวนไหม
យ៉ា
ขี่คอขึ้นขึ้นไป
យ៉ារត់មាន
ยังไม่ถึงดัมเบลซิ่งเลยกระโดดอ่ะ
ไม่ได้ตรงนี้อันตรายมาก บาดมือ
อ๋อ
อ๋อน้องโมไม่สนใจเหรอคะเนี่ย
ทูทูขัดขัดทูทูขัดขัดค่ะ
เอาเอาหน้ามาออกกันอ่ะ เอาเอาไปข้างๆเอาไปข้างๆ <laughs> โอ้เกิน
ดัมเบลซิ่ง
เอาเบาอย่างเบาอยู่ในหูดัง โอ้ยแม่เดซิ่งกระซิบบอกบอก
<laughs>
นี่ก็พูดว่าล้างอะไรตัวเล็กดูดิ
<laughs> จ้า
นี่พูดว่า พูด นี่พูดอะไรล้างอะไรตัวเล็กดูดิ
เดี๋ยวมันเคยอย่างนู้นมันเคยใจ ใจควง
โอ้ น้องโมค่ะ
ค่ะ
ไม่สนใจเหรอคะเนี่ย
เออ สนใจค่ะสนใจ
เอามาเลยค่ะ
ว่าสนใจแต่พอดีเหนื่อยนะคะไม่อยากทำ
เหนื่อยอะไรคะ เหนื่อยอะไรเหรอคะ
จับกล้องให้พี่มิ่งไงคะ
จับกล้องให้พี่เหนื่อย โอ้ตายตาย งั้นไม่ไม่คุ้มกับค่าจ้างเลย บุเรศ โอ้ยดูเปื้อนตีหมดเลย
นี่แหละให้เรียนไม่เรียนไงมีครูไอ้โม่พูดไปเลย ถ้าเป็นเด็กล้างรถ
จะเรียนอยู่เหรอ กลับมาอีกอะ
ทำโทษ
เทียบ
เรียนไม่เก่งอ่ะ ทำโทษให้เป็นเด็กล้างรถเลยโม่พูดไป
เด็กล้างรถ เป็นเด็กล้างรถจำเป็นนะคะเนี่ย ก็ล้างทุกครั้งเลยค่ะ
มาดูเด็กขยันนะคะเนี่ย <laughs>
ใครเป็นเด็กคะ
เอ่อมาดูผู้ใหญ่ขยันค่ะงั้น
ผู้ใหญ่ โมอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
<laughs> อายุสิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดเหรอคะ เราเราห่างกันกี่ปีนะโม
ห่างกัน สี่ปีห้าปีสี่ปี
สี่ปีครับ นี่นะคะ ทุกคน เพีย อุ้ยมีช่องพี่แซมด้วย น้องโมอยากอยากขับรถดำเป็นไหมคะ
ก็อยากค่ะอยากขับรถดำเป็นอยู่เหมือนกัน
ชอบรถดำไหมคะ
ชอบค่ะชอบ
เคยเคยลองเคยลองขับดูไหมคะ
ไม่ค่ะไม่เคย
อยากขับเป็นไหม
เคยเห็นแต่พี่มิ่งขับอะค่ะ <laughs>
พี่ขับเป็นไงบ้างคะ
ครับก็ ดีอยู่ค่ะ
ดีอยู่เหรอ
<laughs>
ก็พอได้ไหม
ก็พอได้
เคยเห็นขับตอนไหน
ก็เห็นค่ะตอนที่ไปถ่ายคลิป ตอนที่ไปดูสวนนะ <laughs>
จริงเหรอคะ
ค่ะ เหนื่อยค่ะเหนื่อย <laughs> เหนื่อยไหมคะ
รอคะ ไม่เหนื่อยค่ะ แค่เมื่อยมือค่ะมันชึกชึกอย่างนี้ขึ้นอย่างเงี้ย โอ้ย ไหนลงคืนมาสั้น โมชอบสีนี้ไหมโม
ชอบดิชอบชอบชอบสีมิ้นท์เนี่ยแหละสวย
สีมิ้นท์เหรอเขาเรียกว่าสีมิ้นท์เหรอ
ใช่เดี๋ยวปกติเขาเล่นเสียงนางเงือกอะไรแบบเนี้ย
ไม่ใช่โกเบนะ แอเรียล แมนบอก
อืม
เอาแอเรียลเนาะแอเรียลสีนี้เนาะ
อืม อืม
สมควรถอดรองเท้าแหละ เพิ่มความสูงแป๊บ
รถนี่คือสูงมากเลยอะแบบไม่ถึง
มีสูงกว่านี้ด้วยนะ สูงกว่านี้เยอะ
<laughs> สูงกว่านี้เยอะใช่ไหมงั้นกระโดดไปให้ถึงสิคะ
แบบว่าไม่ใช่ หมายถึงรถอะที่มันจะมี
<laughs> อืม
อันนี้หนึ่งสองสามอย่างเงี้ย
อ๋อ เป็นขั้นเป็นตอนเหรอเป็นชั้นเหรอ
Yeah ชอบต่อ
ฟังไม่ได้
เห็นเห็นในอันนี้เขาเป่ากัน มันไม่ได้ไหม โอ้ยเช็ดหวดร้อนอ่ะทุกคน
ทูทูคัดคัดนะคะ ร้อนไหม
ไม่ นี่ก็เย็นๆแล้วแหละ
บ่ายแล้ว เย็นแล้วนะคะ
บ่ายจนเย็นแล้วโม
ห้าโมงแล้วบอกสี่โมงห้าโมงแล้ว
ห้าโมง ที่กลับมาจากเรียน
ห้าโมงเย็น
โมอยากให้ตัวนี้เป็นสีอะไร
สีแดงนี่แหละสวยแล้วมั้ง มันดูชัดเจน
อยากเห็นขามันไม่สวย
ไม่ได้เห็นขาอ่ะเห็นขาไหมล่ะ
ไม่เอา เพราะว่ามันเลอะมาก ทุกคนคะมันเลอะมาก คืออันเนี้ยมิ่งนั่งแปะเทปเองเลยนะ
อืม
มิ่งชอบเน้นตรงเนี้ยไม่รู้เป็นไรอยากให้มันสะอาดสะอาด
มันสวยด้วยเนาะมิงชอบใช่ไหม
ก็สวยเหมือนเหมือนเจ้าของรถนั่นแหละ
อืม
หยอก
<laughs> และอีกกี่ที่โอ้โหตุกเตือนค่ะ
เออ แปลกเยอะเลยจ้า
ตุกเตือน
ตุดเปื้อน เอ๊ะ ตุดเปื้อน
เอ๊ะเอ๊ะอะไร
รอยจับดักอยู่นี่
<laughs>
โอ้ยบดีบดี ลันลันมามา ตอนนี้เขา
ตอนนี้มันจะมืดนิดหนึ่ง
พูดเขมรบ้างพูด อีสานบ้างนะคะ โอ้โอ้ มันแบบพิตตี้อะทุกคนพูดอย่างเงี้ย
<laughs>
เราเราพิตตี้เขมรนะทุกคน เออ นางงามจักรยาน โอ้ โมคะ
อืม
อยากเป็นสาวรถดำไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs>
ทำไมไม่รู้อ่ะ
แล้วมิ่งล่ะอยากเป็นสาวรถดำไหมคะพี่มิ่งอ่ะ
อยากมากค่ะอยากตั้งแต่เด็กไม่เคยไปขับรถกับขับรถ วัดซ่านไม่เคยอ่า โอ้โอ้
<laughs>
อยู่กับรถดำมาตอนวิ่ง เท่าเท่าโมนี่แหละค่ะวิ่งก็ ทำงานกับพ่อขึ้นไปนั่งกับพ่อเฉยๆแล้วก็แบบเห็นรถแมคโครก็อู้ใหญ่จังเลยพ่อเหมือนปีศาจเลยเนาะ ว่าสั้น เหมือนปีศาจ เดี๋ยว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 ใส่รองเท้าก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งไปแซงทางไป
รองเท้าซื้อมาต้องแพง ดูซิเอามาลุยตม
<laughs> ดูอีก <laughs> ค่ะ <laughs> ใช่ไหม
ตั้งเพลงของมิงเนี่ยก็คือ อุ้ยสวัสดีค่ะเจ โอ้โห สวยแต่ไกลค่ะออร่ากระจาย
<laughs>
เจ๊ปลายค่ะทุกคนเจ๊ปลายผู้ที่ทำกับข้าวอร่อยที่สุดในโลก เท่าที่มิงเคยเจอมานะคะเพราะว่า ทุกเมนูที่ปลายทำถึงคนอื่นจะบอกว่าอร่อยไม่อร่อยแต่ก็อร่อยสำหรับมิงนะ เหมือนพี่ปายทำขนมอ่ะตอนนั้นอ่ะเอาเอาผมบอกขนาด
เดี๋ยวผม
พี่ปายทำฝอยทองอ่ะทุกคน แล้วมันมันมันพลาดเว้ยแต่ว่ามันรสชาติมันอร่อยมากนะคะ คือแบบ แต่มันหวานอ่ะมิ่งชอบหวานหวานเนาะ ถึงมิ่งจะเป็นคนไม่หวานอ่ะแต่มิ่งชอบหวาน
อืม
เรามันขมเกินไป ไป คือมันไม่ออก
อะไรมันต้องนี่สักอย่าง
พี่เป็นคนอ่อนโยนนะดูอ่อนโยนทุกคน
ไอ้ทางนู้นก็เร่งมาไม่รู้อะไรนักหนาโอ้ชีวิต
โคตรอ่อนโยน
มันเป็นเงี้ย
ตอนบ้างไป